ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาที่ถนนลอยฟ้านะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะขับรถมาหากินกาแฟ ที่จังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกาแฟกันนะครับท่านครับ ตอนนี้ก็ ผมกำลังหาที่จอดรถก่อนนะครับผมครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับ
When you sit there, you have feet this way. Up. When you sit on this bench, you use this as a table, right? So you have
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็ เดินทางมาฮอด วัดพระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มีประชาชนมาทำบุญกันเยอะอยู่ครับ เป็นวันธรรมดาวันอังคาร ผมก็มาหารอไปเรื่อยนะครับธรรมดา ผู้บ่าวเฒ่าครับผม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะไปหาหมองจอดรถก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปพอกันด้านในครับผม สวัสดีครับ นี่คือ พนักงานต้อนรับรีสอร์ทนะครับ เจ้าเทา นี่ครับมาพักที่ภูเรือ มาพักที่ด่านซ้าย นี่น้องเมียวต้อนรับครับ เมียวเมียว แม่นสองตัวครับ ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปไหว้ พระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับวันนี้ผมมา ก็มีประชาชนมาทำบุญหลายอยู่ครับ มาแต่จังหวัดพิษณุโลก สกลนครนครพนมนะครับผมสัมผัสเพิ่น ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาหลาย เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปข้างใน ครับพี่น้อง ทางเขา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ข้างบนครับ ครับท่านผู้ชมครับผมจะย่างขึ้นไปด้านบนนะครับท่านครับ เราจะขึ้นไปสักการะพระธาตุเพิ่นข้างบน ครับพี่น้อง วันนี้มาแดดร้อนนิดจังหน่อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ พี่น้องครับ ถอดหมวก นี่ครับผม มาหอดวัดนิรมิตวิปัสสนา เราจะเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ที่พาท่านผู้ชมยังขึ้นไปไหว้ พระอุโบสถเพิ่น ด้านบนครับ อยู่ใกล้กันครับ พระธาตุศรีสองรัก วัดเนรมิตวิปัสสนา นี่ครับพี่น้อง พี่น้องมาทางจังหวัดเลยก็ อำเภอด่านซ้ายก็แวะมา ไหว้เพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม